เข้าชม เพิ่ม ปึ๊บ ปึ๊บ สอง สี่ สาม ก็สิหมู่เขาผ่านไปผ่านมาแหล้วเนาะ แต่เนี่ย มันบอกว่า ประมวลผล กำลังประมวลผลอยู่ ก็ใช้เวลาพู้นล่ะ 15 นาที ต้องรอเบิ่งประมาณ 15 นาที ว่ามันสิเป็นแบบใดเนาะ อย่าว่ากันเด้อ คนบ่ฮู้ คนยังไม่รู้ไง นี่แหละคือเป็นหนูทดลอง ลองผิดลองถูก ทุกอย่างก็ต้องมีครั้งแรก ต้องมีก้าวแรกเนาะ มันอาจสิช้าแหน่ สำหรับคนที่บ่รู้เรื่องอิหยังเนาะ เนี่ยเพิ่ม ปึ๊บ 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 ก็จักจั่งใดข้อยก็บ่ฮู้คือกันนี่ ปึ๊บ มันบอกว่าเพิ่มยอดวิว ยอดวิวนี่ นาทีหรือเปล่า อันนี้มันก็มีบอกนะ สูงสุด 3M 30M ก็คือ 3 ล้าน เวลาเริ่มต้นทันที อยู่เป็นหมู่ข้อยก่อนเด้อ <laughs> ถ้าเกิน 15 นี่ น่าสิบ่แม่นแล้วนะ เพิ่มวิว วิว วิว อันนี้คือการเก็บรักษาสูง 60 นาที มันต้องเรียนรู้ก่อน เพราะว่ามันยังไม่รู้ไง ว่าต้องเฮ็ดจั่งใด ว่าต้องทำยังไง เพิ่มเข้าชม มันก็มีนะ มันสิใช้เวลาจักนาทีนะ อันนี้ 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 ข้อยซื้อ อันเนี้ยต้องดูก่อน โดยธรรมชาติ เจ็ด เพิ่งได้ 7 นาที ก็ยังมิดคือเก่า แต่ข้อยนี่อยากรู้ผู้ชมหั้นนะ <laughs> ว่าสองคนนี่แม่นเจ้าแล้วแหละ เอา อีกสองคนน่ะแม่นไผน้อ เขาคือมิดจีดี หรือข้อยใส่ลิงก์ผิดบ่ บ่ผิดนะ น่าจะไม่ผิดนะ ไปเรื่อยๆ ไหลไป ไหลไป การถ่ายทอดสดต้องเป็นสาธารณะ ไม่จำกัดอายุหรือประเทศ อันนี้มันบอกว่า ไม่รับเติมยอด เพื่อให้ได้จำนวนเต็มพร้อมกัน เข้าชมพร้อมกัน มิดจีดี หรือข้อยไปกดอันนี้